อันนี้ เดี๋ยวเราจะมา ทดลองเครื่องซักแบบสามโปรแกรมนะ ก็คือ หยอด หยอด สามสิบบาท เป็นซักด่วนล้างน้ำหนึ่งครั้ง หยอด สี่สิบบาท เป็นซักด่วนล้างน้ำสองครั้ง ถ้าหยอด ห้าสิบบาท จะเป็นโปรแกรม cotton นะฮะอ่ะเราทดลองที่โปรแกรมที่หนึ่งก่อนแล้วกัน โดยการหยอด สามสิบฮะ อันนี้จะเป็น ซักด่วนล้างน้ำหนึ่งครั้ง สามสิบบาทนะฮะ อันนี้นะ จะเป็นโปรแกรมซักด่วนล้างน้ำหนึ่งครั้ง อันนี้คือ สามสิบบาทนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะใช้โปรแกรมที่สอง สี่สิบบาท ล้างน้ำ สองครั้งนะ ลองดู นี่สี่สิบบาทนะ อ่าเป็นซักด่วน แต่ว่าจะเพิ่มเป็นล้างน้ำสองครั้งฮะนี่ซักด่วน ล้างน้ำสองครั้ง สี่สิบบาท นี่นะล้างน้ำสองครั้งแล้วก็สตาร์ท อันนี้เครื่องก็ทำงาน โอเคนะ โปรแกรมที่สามห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็น cotton cotton นะฮะ แล้วก็ ใช้เป็น turbo wash นะฮะเพื่อให้มันเร็ว อันนี้คือโปรแกรมที่สามนะครับ โปรแกรมที่หนึ่งโปรแกรมที่สองเนี่ย เครื่องเปล่าจะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะ ส่วนโปรแกรมที่สามเนี่ยจะ หนึ่งชั่วโมงสิบแปดนาทีถ้าใส่ผ้านะไม่ใส่มันก็สามสิบนาทีเท่ากัน นะอันนี้ทำงานแล้วนะฮะ อันนี้ก็ เป็น option ให้ลูกค้าเลือกนะฮะ
สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ห้า ไลน์ ไอ ดี พี ซี เอ็น โอ โอ เอ็ม สามสี่ Facebook จันเจริญกิจ หรืออีเมล พี ซี เอ็น โอ โอ เอ็ม ศูนย์ เจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ